ได้สามตัวปั๊บนี่สามตัวเนาะตัวนี้ ไอ้ยะนี่พี่น้องนะ ได้สามตัวเนาะ โอเคพอ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองน้องคำสาวภูไท และสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องสาวคำกับน้องย่านกสิพากันไปอันหาซ่อนเขตลังซ่าเนาะ หาซ่อนเขตไปอันหาเซอร์เบสเนาะ เซอร์เบสป่าอยู่แถวห้วยเนาะพี่น้องลองอัน เอาเหยื่อเขตลังซ่าเซอร์ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง กะตอนนี้ก็ไปเบิ่งอันสาวคำกับน้องย่านซ่อนเขตกันเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าอันเซอร์อัน เหยื่อแนวอื่นก็เซอร์หมดแล้วเนาะพี่น้องกะสิมาลองเบิ่งเหยื่อเขตลองเบิ่งเนาะ เหยื่อเขตลองเบิ่งหั้นนะว่า ปลาสิกินบ่หรือแนวเลยเนาะสลาปีตะเก้าน่ะปลาเขียดลังสาน่ะหมานแห้งแท้ได้พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวเลยเนาะพี่น้อง น้องงานถือสวิงไปก่อนแล้วเนาะพี่น้อง เห็นอยู่บ่ล่ะเขียดเต้นนะแถวนั้น ได้ซอนหนองนั้นได้ละเห็นบ่ เออ ซอนหนองนะว่าเนาะพี่น้องมีแต่ เบอร์ไม้เนาะมีแต่ เห็นเขวดอยู่ได้ยิบๆเนาะล่ะเนาะ เจ้ามีเนาะเดี๋ยวพี่น้องน้องนี่แหละเนาะสิเอาไม้ออกแล้วก็สิซ้อนเลย แล้วก็เสพเบ็ดไปนำเนาะอะ ไปสิซ้อนเขียดเด้อเบ็ดเฮากับมาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเบ็ดเฮาจักด่างเนาะมื้อนี้ เฮาสิซื้อ 2 4 6 8 10 12เบ็ด14ด่างเนาะพี่น้องสิไปซื้อมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวสักค่ำสิลงมาซ้อนเขียดก่อน ไม่ตีกล้องเลยเด้อลอย เอาไม้ออกก่อนพี่น้อง แต่ลูกมันได้ยัน แม่เขียดมันไม่มี มีเหตุ บ่เห็นเขียดลังซา แต่แม่งแนวอื่นได้ยันเอ้ยบ่เห็นเขียดลังซา ลงได้สนอมีเขียดลังซานี่ น้องหน้าเถงเขามีบ่ล่ะขี้หลังซา เราเห็นมันบอนบ่ บ่ยาน
อืมดะ
บ่เห็นบ่ บ่เห็นเลยล่ะบ่มีน้องนี่นะ นี่สาวคำกับน้องยันก็พากันย่างขึ้นมาแถวโคกเนาะพี่น้องเพราะว่าอันดอนนองแถวหน้าเถงมันบ่มีเนาะก็เลยพากันขึ้นมาซ่อนแถวอันโคกลองเบิ่งเนาะพี่น้องถือสวิง เอากระตุกอันมาเซอร์เนาะเขตหลังซาก็ได้เพราะว่า ลืมถือคล้องมาเนาะพี่น้องมาแต่เฮินนั่นนะ ก็เลยเอากระตุกมาเซอร์เอา แม่ตัวได้นะ เขตน่ะได้ ทางพูนบ่อาบะพาเอ้ยไปเด้
ฮอดละ
เคยฮอดละ ไปนำทาง เพราะว่าแม่น้องยันเคยได้เด้พี่น้องมองมันทางโคกเนาะน้องยันก็เลย เป็นผู้นำทางเนาะห้องนี้บอกละแม่ตัวได้นะ เห็นบ่
เห็น
หาน้ำกว้างแท้เนาะ มองนี้ก็มองนั้นเนาะมองนั้นบ่พุ่นบ่ เออเฮาสิมาซ่อนเบิ่งมองนี้ก่อนเนาะ ได้หรือบ่ น้ำเลิกได้งานเอ้ย มันก็ได้เขียดอยู่มองงาน น้ำมันเลิกเนี่ย ก็จะหามองน้ำกินเนาะ
อืม น้ำคุณมง
หืม
น้ำคุณอะไร
โอ้น้ำเลิกละ เออ น้ำเลิก เข้าไปหาน้องนะปะ
เออ
น้องโอ้ทุกจะละได้หรือบ่ น้ำมันเลิกนะได้ยานได้ตัวนึงแล้วยานเลย โอ้ก็ อึ๊บแน่ ได้แล้ว ถือกระปุกไว้ก่อน เมื่อจังเจาะกระปุกยันมันตายยันเขียดตาย ได้ตัวนึงแล้วก็ได้ตัวนึงเนาะพี่น้อง ได้อีกแล้วยานตัวนึง ได้อีกแล้วล่ะ อ่ะ อึ๊บนี่ ได้แล้ว เอากุ๊กกุ๊กกุ๊ก สีเฮเลย เห็นเอออยู่บนละถ่าย
เห็น
อันนี้ฟอกน้องก็ ได้เลยได้เลย ได้เลยตัวนึง ได้ยานได้เอานี่ได้สวิง เดี๋ยวได้ตัวนึงเนาะ เอ้ย ก็ โอเคตอนนี้สาวคำกับน้องงานกะมาแต่อัน ซ่อนเขตลังซาแล้วเนาะพี่น้องได้หลายเติบเนาะกะสิมาเสพเซเบตก่อนบัดนี้ เสพกับเสพขามันแบบนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่ายันเขียดตายเด้พี่น้อง เราต้องเสียบขามันแบบนี้เนาะ ถ้าเขียดตายแล้วปลาสิบ่กินเนาะพี่น้อง ต้องให้มันลอยอยู่เนาะ เวลาเขาเสพเบ็ดหั้นนะ เราก็ต้อง เขียดลอยอยู่ ตายแล้วปลาบ่กินเลย เบ็ดก็12ด่าง เสียบเสื้อขามันแบบนี้เนาะพี่น้อง แบบนี้ หอยตอนเต้นอยู่เนาะพี่น้องแบบนี้ ตอนนี้ที่เราก็กำลังย่างไปเซอร์เบสเนาะพี่น้องเดเบสก็ได้ เซฟเบสเรียบร้อยเนาะพี่น้อง และสาวคำก็เซอร์ตามนี้เนาะมองน้ำไหลน้ำ เซอร์ตามใส่ห้องนะพี่น้อง เซอร์ไปนำแบบนี้แหละเนาะคือละทื่อนะแบบ มันมีสลามเลยเนาะพี่น้อง ปลามักเฮาสนเด้ มาเนาะยาน ปลาเสือ ปลาก็ลงน้ำน้ำจักมาเนาะพี่น้องเอ้ย ปลาน้อง ลงน้ำอยู่ เนี่ย เสร็จแล้วแล้วเนาะดองมองนี่นะเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปต่อทางนั้นเนาะ ของน้องทำน้อย ไป ยังมาละ เออเสียบบ่ ไปเอา ตัวเอาไปเสียบมองนั้นเด้อละเด้อมันมองแปนเด้อ ไปกันเลยพี่น้อง ชุคำกับสีย่างเขามาเสื้อวางนี้เนาะพี่น้อง ที่พี่น้องซื้อว่างเนาะเป็นตาละทื่อได้ สายโหนะสายโหยนะลงไปพูดเนาะพี่น้อง เบ็ดก็ยังอยู่สองด่างเนาะพี่น้องกะสิมืดแหละคำกะเซอร์เบสสิมืดแล้วเนาะพี่น้องยังอยู่สองด่างเนาะสิมาเซอร์ว่างนี้แหละเนาะพี่น้องว่างนี้เนาะแล้วกะแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้ก็ได้มีแต่ เซอร์สองด่างนี้แล้วแล้วก็มีแต่ไปทายามเนาะบัดนี้ ทากะเฮิงเตอร์พูดแล้วเนาะเพราะว่าเซอร์เยอะขี้ลังซ่านะ มันสลาตะเก้านะนะพี่น้องเฮิงจังถือเนาะ มันมีคืออันเยอะขี้กระเดินเนาะขี้กระเดินนี่ถือไหวเนาะ เยอะเควดนี่นานเติบเนาะพี่น้องมีแต่สิไปท่าอยู่ทางอยู่เถงพุ่นละเนาะพี่น้องวันนี้ก็ได้ ด่างสุดท้ายเนาะพี่น้องตัวนี้ สิมาปักวางนี้เนาะพี่น้อง เก็บร้อยเนาะพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง ว้ากระปูสองโตเลยเนาะพี่น้องถือกระปูอันนี้ สองโตขนาด ว่าปลาเนาะ เบ็ดตียูแมมแมมมาเบิ่งซื้อ แม่นกระปู ได้แล้วได้แล้วได้แล้วตัวนึงเนาะพี่น้อง ถือแล้วตัวนึงพี่น้อง ถ่ายนะ
อืม
ถืออีกแล้วพี่น้องได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วเนาะพี่น้องปลาด่างนี่กะนะพี่น้องเห็นตะโหปลาเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อน ดีถืออีกแล้ว ถือเหิงเติมเนาะจนบอดี้แหละเนาะพี่น้องหมานเนาะขี้ลังซ่านะยัน
อืม
ตั้งหมานได้สามตัวเลยได้พี่น้อง
โอ้นี่เนี่ยกระมู
นี่ตัวนี้เยอะกว่าหมูเนาะพี่น้อง
ตัวนี้
ตัวนี้น้อย เดี๋ยวพี่น้อง
แพ้ตัวนี้น้อย
ก็ได้ปลาสามตัวเนาะมื้อนี้เนาะปลาหมานหมานยัน สามตัวเนาะมื้อนี้หมานหมานเสื้อกาบริเหิงไปเลยเนาะล่ะเนาะ
อืม
กาไปยามเนาะ
ได้แต่ปลาเคาะ
ได้แต่ปลาคอเนาะมื้อนี้เห็นอะไรกินเนาะแถวจ้ามกินเนาะล่ะเนาะ
อืม
จะตีกองไรล่ะ ดีพี่น้อง สคำได้ปลาเนาะมื้อนี้มานอะไรเอาเยอะขี้หลังซ่าพี่น้องเอ้ยเซอร์นะปลาเยอะขี้หลังซ่านะมานเนาะล่ะเนาะ
อืม
ถึแล้วสามตัว มีแต่ปลาคอทางนั้นเลยพี่น้องหรือว่า อยู่ไทยเขาเอิ้นปลาคอเนาะปลาซ่อนบ่ ประมาณนี้แหละคือ คันอันสาวคำจื้อมีพิษเลยเนาะพี่น้องคือว่าปลาซ่อนนี่แหละ ปลาคอเนาะปลา มานอันนี้เย่ ดีใจด้วยเนาะยัน
อืม
มากับน้องย่านแล้วก็น้องหำน้อยเนาะพี่น้องน้องหำน้อยวันนี้อาถือท่า จะได้จังไม่ถืออ้าวกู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 บ่บ่บ่เอ้ยเอาเฮา เข้าก่อนไม่ได้ถือคล้องเลยเนาะพี่น้อง เบ็ดอัน14ด่างเนาะพี่น้อง กูกู แน่ได้กินจ้ามปลาแล้วมื้อนี้เบิ่ง เอ้ยเอาเฮานี่ไว้ เด้ได้อีกแล้วพี่น้องได้สี่ตัวแล้วเนาะละเนาะ มานมานมื้อนี้มานมานเด้พี่น้องได้อีกแล้ว เอ้ยก็ไอ้ก็เขียนลังซ่าเสียอย่างอยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นกิน เพิ่นยังบ่กินหมดเนาะละเนาะ ได้ปลาสี่ตัวแล้วได้แค่ห้องมือ ถือบุราลางนะ มาพี่สาระเอ้ยเซอร์ทางนี้พร้อมได้ กำลังเลาะยามเบ็ดเนาะพี่น้องตอนนี้หาก็ได้ปลาสี่ตัว เบิ่งดูล่าด่างนั่นเด้ถือบ่
มาสู้
บ่ถือบ่เห็นอยู่บ่เควด
เห็นอยู่
เออมาพี่ซะ มาพี่
เส
ทางพุทธเนาะพี่น้อง จะไปต่อทางนั้นอีก ยังบ่ถือเนาะพี่น้องด่างนี่กะ เห็นตะเควดฟูอยู่ พี่น้อง นี่ที่เฮากับสีมือเทงแล้วเนาะพี่น้องกู้เบ็ดแล้วเรียบร้อยเบิ่งดูบักละได้จักโตมื้อนี้ปลานะเบิ่งดู
เลสี่
สี่บ่ ได้ปลาสี่โตเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิพากันมือหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเนาะพี่น้องพากันมือเทงแบบนี้เนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้ก่อนต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย